สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับค่ะดิฉันดร.ปวีณา สุทธิเกียรติ และวันนี้อยากจะเริ่มต้นด้วยการพูดคุยอย่างเปิดใจจริงๆ คุณรู้ไหมคะว่ามีคำถามด้านสุขภาพบางอย่างที่หลายคนเก็บไว้ในใจมานานหลายปีแต่ไม่เคยกล้าถามออกมาไม่ว่าจะกับเพื่อนหรือแม้แต่กับคุณหมอ และหนึ่งในคำถามที่พบได้บ่อยมากแต่แทบไม่เคยถูกพูดถึงอย่างจริงจังก็คือ ขนาดอวัยวะเพศชายเท่าไรถึงเรียกว่าปกติ เพียงแค่ดิฉันเอ่ยประโยคนี้หลายคนอาจจะรู้สึกเขินอาย หรือบางทีก็อาจรู้สึกโล่งใจเพราะในที่สุดก็มีใครสักคนกล้าที่จะพูดเรื่องนี้ออกมาอย่างเปิดเผยโดยไม่มีความอาย และไม่มีการตัดสิน และนั่นคือเหตุผลสำคัญที่เรามาอยู่ตรงนี้ด้วยกันค่ะ ในฐานะคนทำงานด้านการศึกษาเรื่องสุขภาพดิฉันเชื่ออย่างยิ่งว่าความรู้คือพลัง โดยเฉพาะเมื่อพูดถึงเรื่องที่เกี่ยวข้องกับร่างกายของเราเองข้อมูลที่ผิดๆความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนรวมถึงความเชื่อผิดๆสามารถทำให้หลายคนเกิดความเครียด โดยไม่จำเป็นรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเอง และบางครั้งก็อาจส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ด้วย แต่ที่นี่คุณไม่จำเป็นต้องกังวล ไม่จำเป็นต้องรู้สึกถูกตัดสิน เพราะเราจะเรียนรู้ไปด้วยกันอย่างตรงไปตรงมาด้วย ข้อมูลทางการแพทย์ที่ถูกต้อง และด้วยหัวใจที่พร้อมจะรับฟังและเข้าใจ ตลอดช่วงเวลานี้ดิฉันจะพาคุณไปทำความเข้าใจกับความจริงเคลียร์ความเชื่อผิดๆ และให้คำตอบที่คุณอาจอยากรู้มานาน แต่ไม่เคยมีโอกาสถามใครอย่างตรงไปตรงมาที่นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณพื้นที่ที่สุขภาพ และความเข้าใจมาบรรจบกันค่ะ ดิฉันดร.ปวีณา สุทธิเกียรติ และขอเชิญทุกคนมาร่วมเริ่มต้นการพูดคุยสำคัญครั้งนี้ไปด้วยกันค่ะ เมื่อพูดถึงเรื่องขนาดอวัยวะเพศชายหลายคนอาจจะรู้สึกอึดอัดใจแม้แต่การได้ยินคำนี้ ก็อาจทำให้เกิดความรู้สึกประหม่าหรือไม่สบายใจขึ้นมาในทันทีหลายคนอาจไม่กล้าพูดถึงเลยด้วยซ้ำแม้จะมีความสงสัยอยู่ในใจบางคนอาจเคยอยากถามหมอแต่พอถึงเวลาจริงกลับรู้สึกว่ามันน่าอายเกินไปหรือกลัวว่าคนอื่นจะตัดสินจึงเลือกที่จะเงียบไว้ในใจ ความจริงก็คือคำถามนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กหรือเรื่องไร้สาระอย่างที่หลายคนเข้าใจแต่เป็นเรื่องที่เชื่อมโยงกับความรู้สึกความมั่นใจในตัวเองและบางครั้งก็ส่งผลต่อคุณภาพชีวิตและความสัมพันธ์อย่างลึกซึ้งการที่ผู้ชายจำนวนมากทั่วโลกเก็บความกังวลเกี่ยวกับขนาดเอาไว้ไม่ได้หมายความว่าพวกเขาไม่มีปัญหาแต่กลับสะท้อนว่ามันคือเรื่องที่พูดยากและยังถูกตีกรอบด้วยค่านิยมทางสังคม ในวัฒนธรรมหลายแห่งรวมถึงในบ้านเราความเป็นชายมักถูกเชื่อมโยงกับเรื่องขนาดไม่ว่าจะเป็นการเปรียบเทียบในวงสนทนาการล้อเล่นกันในหมู่เพื่อนหรือแม้แต่สื่อบันเทิงที่ชอบนำเสนอภาพของผู้ชายที่สมบูรณ์แบบทำให้เกิดความคาดหวังเกินจริงและสร้างแรงกดดันต่อผู้ชายจำนวนมากแม้แต่คนที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงและไม่มีปัญหาใดๆก็ยังอาจรู้สึกว่าตัวเองไม่พอเพียงเพราะไปเปรียบเทียบกับสิ่งที่เห็นหรือสิ่งที่ถูกปลูกฝังมา บางคนอาจเคยเปิดดูข้อมูลในอินเทอร์เน็ตแล้วเจอบทความหรือโฆษณาที่พยายามชักจูงว่าขนาดของคุณเล็กเกินไปต้องหาทางเพิ่มต้องหาวิธีแก้ไขต้องใช้ยาต้องผ่าตัดสิ่งเหล่านี้ยิ่งทำให้เกิดความไม่มั่นใจและในหลายกรณีการพยายามแก้ไขด้วยวิธีที่ไม่ถูกต้องกลับสร้างผลเสียทั้งต่อสุขภาพกายและใจมากกว่าผลดี ในมุมของคนรักหรือคู่ครองเรื่องนี้ก็อาจกลายเป็นพื้นที่ที่เงียบ ไม่มีการพูดคุยอย่างตรงไปตรงมาฝ่ายชายอาจไม่กล้าเปิดใจ เพราะกลัวถูกตัดสินขณะที่ฝ่ายหญิงก็อาจไม่รู้ว่าจะพูดหรือถามอย่างไร โดยไม่ทำให้คู่ของตนรู้สึกเจ็บปวดใจ สิ่งนี้ทำให้ความกังวลดำเนินต่อไปแบบไม่มีทางออก และสะสมกลายเป็นความกดดันเรื้อรัง ดิฉันเข้าใจดีค่ะว่าทำไมหลายคนถึงเลือกที่จะไม่พูดถึงเรื่องนี้ เพราะในสังคมไทย เราไม่ค่อยชินกับการพูดเรื่องเพศอย่างตรงไปตรงมาเรามักถูกสอนมาตั้งแต่เด็กว่าเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องที่ควรปกปิดควรหลีกเลี่ยง หรือบางครั้งถึงขั้นมองว่าเป็นเรื่องน่าอายทั้งที่ในความเป็นจริงแล้วมันคือเรื่องสุขภาพเช่นเดียวกับเรื่องอื่นๆ เช่นความดันโลหิตเบาหวาน หรือสุขภาพหัวใจ สิ่งสำคัญที่สุดที่อยากจะบอกในตอนนี้คือคุณไม่ได้อยู่คนเดียวความกังวลเกี่ยวกับขนาดอวัยวะเพศไม่ใช่เรื่องของคนใดคนหนึ่งแต่เป็นความรู้สึกที่ผู้ชายจำนวนมากทั่วโลกต่างเคยมีไม่ว่าพวกเขาจะเป็นวัยรุ่นวัยทำงานหรือแม้แต่วัยกลางคนขึ้นไปทุกคนล้วนมีช่วงเวลาที่เคยถามตัวเองว่าเราปกติไหมเราพอไหม และถ้าเทียบกับคนอื่นล่ะ และที่สำคัญคือความรู้สึกเหล่านี้ไม่ใช่ความผิดของคุณเลยมันไม่ใช่เพราะคุณคิดมากเกินไปไม่ใช่เพราะคุณไม่มั่นใจแต่เพราะสังคมรอบตัวเราสร้างแรงกดดันและค่านิยมที่ไม่ถูกต้องขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว เมื่อเราถูกตอกย้ำซ้ำๆว่าใหญ่คือดีกว่าหรือขนาดกำหนดคุณค่าเราก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะนำสิ่งเหล่านั้นมาเปรียบเทียบกับตัวเอง ดิฉันอยากให้ทุกคนรู้สึกว่าการที่คุณมีคำถามนี้อยู่ในใจไม่ได้แปลว่าคุณแปลกไม่ได้แปลว่าคุณมีปัญหาที่ผิดปกติแต่มันสะท้อนว่าคุณอยากเข้าใจตัวเองอยากดูแลสุขภาพของตัวเองและอยากมีความมั่นใจในแบบที่เหมาะสมกับชีวิตของคุณต่างหาก ดังนั้นในการสนทนาของเราในวันนี้ดิฉันอยากชวนให้คุณวางความอายลงชั่วขณะมองสิ่งนี้ว่าเป็นเพียงคำถามทางการแพทย์เหมือนกับที่คุณถามว่าความดันเท่าไรถึงเรียกว่าปกติหรือน้ำหนักเท่าไรถึงเหมาะสมการถามถึงขนาดที่ปกติไม่ใช่การเปิดเผยความลับที่น่าอายแต่เป็นการค้นหาความจริงที่อาจช่วยให้คุณรู้สึกสบายใจขึ้น ขอให้คุณมั่นใจว่าทุกคำที่เราพูดกันในวันนี้จะถูกเล่าด้วยความเคารพและความเข้าใจดิฉันไม่ได้อยู่ตรงนี้เพื่อจะตัดสินใครแต่เพื่อจะช่วยให้คุณได้คำตอบที่คุณสมควรได้รับและเพื่อย้ำกับคุณว่าความเป็นตัวคุณไม่ได้ถูกกำหนดด้วยตัวเลขเพียงไม่กี่เซนติเมตรแต่ถูกกำหนดด้วยสุขภาพความมั่นใจและคุณค่าที่คุณมีในฐานะมนุษย์ การยอมรับว่าคุณมีความกังวลคือก้าวแรกที่สำคัญมากและคุณได้ก้าวมาถึงตรงนี้แล้วค่ะคุณเลือกที่จะรับฟังเลือกที่จะเปิดใจและเลือกที่จะเรียนรู้เพิ่มเติมและนี่คือการเริ่มต้นของการเข้าใจตัวเองอย่างแท้จริง เมื่อพูดถึงประเด็นที่หลายคนอยากรู้แต่ไม่กล้าถามคำถามหลักที่เราต้องเผชิญตรงๆก็คือขนาดอวัยวะเพศชายเท่าไหร่ถึงจะเรียกว่าปกติ นี่คือคำถามที่ดูเหมือนเรียบง่ายแต่แท้จริงแล้วซ่อนความรู้สึกความสงสัยและความกังวลของผู้ชายจำนวนมากทั่วโลกและไม่ใช่แค่ในประเทศไทยเท่านั้นที่มีคำถามนี้แต่ทุกวัฒนธรรมทุกสังคมล้วนมีการพูดถึงไม่ว่าจะพูดออกมาตรงๆหรือพูดกันแบบหลบๆซ่อนๆก็ตาม หลายครั้งคำถามนี้เกิดขึ้นตั้งแต่วัยรุ่นช่วงที่ร่างกายกำลังเปลี่ยนแปลงเด็กผู้ชายหลายคนเริ่มเปรียบเทียบกับเพื่อนหรือสงสัยว่าตัวเองแตกต่างจากคนอื่นหรือไม่บางครั้งก็เกิดขึ้นจากการดูสื่อลามกหรือสื่อบันเทิงที่สร้างภาพของมาตรฐานขึ้นมาโดยไม่สะท้อนความจริงผู้ชายหลายคนจึงเก็บคำถามนี้ไว้ในใจต่อเนื่องไปจนโตเป็นผู้ใหญ่ ลองนึกภาพตามนะคะถ้ามีคนไข้มาหาดิฉันแล้วถามอย่างจริงจังว่า คุณหมอครับขนาดอวัยวะเพศของผมถือว่าปกติไหม คำถามนี้ไม่ได้สะท้อนแค่ความสงสัยทางกายภาพ แต่ยังสะท้อนความกังวลเรื่องความมั่นใจความนับถือตัวเอง และบางครั้งก็โยงไปถึงความกลัวว่าคู่รักจะผิดหวังหรือมองตนเองไม่เหมือนเดิม สิ่งที่น่าสนใจก็คือคนส่วนใหญ่ไม่เคยได้รับคำตอบจากแหล่งข้อมูลที่ถูกต้องหลายคนอาจได้ยินคำตอบจากเพื่อนจากการล้อเล่น หรือจากโฆษณาที่มีผลประโยชน์ทางธุรกิจ ซึ่งมักจะพูดเกินจริงเช่นบอกว่า ยิ่งใหญ่ยิ่งดี หรือถ้าเล็กถือว่ามีปัญหาความเชื่อเหล่านี้กลายเป็นแรงกดดันที่ทำให้คนจำนวนมากเข้าใจผิดเกี่ยวกับร่างกายของตนเอง ดังนั้นคำถามที่แท้จริง ซึ่งผู้ชายอยากรู้จึงไม่ใช่แค่ขนาดเท่าไรถึงจะปกติ แต่ยังรวมไปถึงเราจะวัดอย่างไรให้ถูกต้อง สิ่งที่เราเข้าใจจากสื่อต่างๆมันจริงหรือไม่ และความสุขในความสัมพันธ์ขึ้นอยู่กับขนาดเพียงอย่างเดียวจริงหรือ ในฐานะหมอดิฉันต้องบอกตรงๆว่าคำถามนี้มีคำตอบที่ชัดเจนทางการแพทย์ค่ะ เพราะมีงานวิจัยจำนวนมากที่ศึกษาเรื่องนี้อย่างจริงจังทั้งการวัดจากกลุ่มตัวอย่างหลายประเทศหลายช่วงวัย และด้วยวิธีการที่เป็นมาตรฐานเพื่อหาค่ากลางว่าขนาดที่เรียกว่าปกติอยู่ในช่วงใด และผลการศึกษาเหล่านี้ยังบ่งชี้ด้วยว่าขนาดไม่ได้เป็นตัวกำหนดสุขภาพทางเพศหรือความสามารถในการสร้างความพึงพอใจเพียงอย่างเดียว แต่สิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือการถามคำถามนี้ คือการยอมรับความไม่แน่ใจของตัวเอง และเป็นก้าวแรกสู่การทำความเข้าใจร่างกายด้วยมุมมองที่ถูกต้องดิฉันอยากย้ำว่าไม่มีคำถามไหนที่น่าอายเกินกว่าจะถามโดยเฉพาะคำถามที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพ และความมั่นใจในชีวิต ถ้าจะสรุปให้เข้าใจง่ายๆคำถามหลักของเรามีอยู่ 3 ส่วนค่ะ 1. ขนาดเท่าไรถึงเรียกว่าปกติ 2. จะวัดอย่างไรให้แม่นยำและเป็นมาตรฐาน 3. ความจริงแล้วขนาดมีความสำคัญต่อสุขภาพ และความสัมพันธ์มากน้อยแค่ไหน ทั้ง 3 คำถามนี้จะเป็นแนวทางหลักในการพูดคุยของเราในวันนี้ เพราะถ้าเราเข้าใจคำตอบที่แท้จริงไม่เพียง แต่จะช่วยให้คุณสบายใจขึ้น แต่ยังอาจเปลี่ยนมุมมองต่อร่างกายของตัวเองไปตลอดชีวิต ดังนั้นขอย้ำกับคุณอีกครั้งว่า ถ้าคุณกำลังมีคำถามนี้อยู่ในใจคุณไม่ได้แปลก และคุณไม่ได้อยู่คนเดียวเลยผู้ชายหลายล้านคนทั่วโลกก็เคยตั้งคำถามเดียวกัน และวันนี้เราจะมาหาคำตอบด้วยกันค่ะ เมื่อพูดถึงเรื่องขนาดอวัยวะเพศชาย สิ่งที่มักจะมาควบคู่กันแทบจะทุกครั้ง ก็คือความเชื่อผิดๆ หรือความเข้าใจคลาดเคลื่อน ที่ถูกส่งต่อกันมานานไม่ว่าจะจากเพื่อนจากสื่อ หรือแม้แต่จากโฆษณาที่จงใจสร้างความเข้าใจผิดเพื่อหวังผลประโยชน์ความเชื่อเหล่านี้ ไม่เพียงทำให้ผู้ชายจำนวนมากกังวล โดยไม่จำเป็นแต่ยังส่งผลเสียต่อสุขภาพจิตความมั่นใจ และบางครั้งก็นำไปสู่การตัดสินใจที่อันตรายกับร่างกายของตัวเอง ดิฉันอยากชวนคุณลองมองความจริงทีละประเด็นนะคะว่า ความเชื่อที่ได้ยินกันมานั้นจริงหรือไม่จริงแค่ไหน ความเชื่อที่ 1 ขนาดใหญ่เท่านั้นถึงจะดี นี่เป็นความเชื่อที่ถูกปลูกฝังมาอย่างยาวนาน และถูกตอกย้ำจากสื่อลามกหรือวัฒนธรรมที่มักเชิดชูภาพลักษณ์ของผู้ชายที่มีขนาดใหญ่เกินจริง แต่ในความเป็นจริงแล้วงานวิจัยทางการแพทย์จำนวนมากยืนยันว่าขนาดไม่ใช่ปัจจัยหลักที่กำหนดความพึงพอใจทางเพศความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นอยู่กับความเข้าใจการสื่อสารและการดูแลซึ่งกันและกันมากกว่าตัวเลขที่วัดได้ ความเชื่อที่ 2 ถ้าเล็กกว่าคนอื่นแสดงว่าผิดปกติ หลายคนมักจะนำตัวเองไปเปรียบเทียบกับสิ่งที่เห็นหรือได้ยินมา แต่ในความจริงขนาดอวัยวะเพศชายมีความแตกต่างตามธรรมชาติ ในแต่ละบุคคลเหมือนกับที่บางคนตัวสูงบางคนตัวเตี้ย หรือบางคนอ้วนผอมแตกต่างกันไปงานวิจัยพบว่าช่วงค่าปกติของขนาดนั้นกว้างกว่าที่หลายคนคิด ซึ่งหมายความว่าแม้จะเล็กกว่าคนหนึ่งแต่ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ปกติทางการแพทย์ ความเชื่อที่ 3 การใช้ยาหรืออาหารเสริมสามารถทำให้ใหญ่ขึ้นได้อย่างถาวร นี่คือความเชื่อที่ทำให้ธุรกิจขายอาหารเสริม และผลิตภัณฑ์ต่างๆเติบโตอย่างมหาศาล แต่ในทางวิทยาศาสตร์ยังไม่มีหลักฐานชัดเจนว่ายาเหล่านี้สามารถเพิ่มขนาดได้จริง และปลอดภัยหลายครั้งกลับพบว่ามีสารที่เป็นอันตรายต่อร่างกายเช่นสารกระตุ้นที่ส่งผลต่อหัวใจ หรือสารที่ทำลายตับและไตการใช้ผลิตภัณฑ์เหล่านี้ จึงอาจก่อให้เกิดอันตรายมากกว่าผลดี ความเชื่อที่ 4 การผ่าตัดคือคำตอบที่ดีที่สุดสำหรับคนที่กังวลเรื่องขนาด การผ่าตัดเพื่อเพิ่มขนาดมีอยู่จริง แต่ไม่ได้เหมาะสำหรับทุกคน และไม่ใช่วิธีที่ปราศจากความเสี่ยงการผ่าตัดมีทั้งผลข้างเคียงภาวะแทรกซ้อน และค่าใช้จ่ายสูงยิ่งไปกว่านั้นผลลัพธ์ก็ไม่ได้การันตีว่าจะทำให้มีความสุขหรือมั่นใจขึ้นเสมอไปแพทย์ผู้เชี่ยวชาญมักจะพิจารณาให้การผ่าตัดเป็นทางเลือกสุดท้าย และใช้เฉพาะในกรณีที่มีความจำเป็นทางการแพทย์จริงๆเท่านั้น ความเชื่อที่ 5 คู่รักจะผิดหวังถ้าเราไม่ใหญ่พอ นี่เป็นความเชื่อที่ฝังรากลึกในใจผู้ชายจำนวนมาก แต่การวิจัยด้านจิตวิทยา และความสัมพันธ์กลับบอกเราว่าสิ่งที่คู่รักส่วนใหญ่ให้ความสำคัญไม่ใช่ขนาดแต่คือคุณภาพของความสัมพันธ์ การใส่ใจความอ่อนโยน และการสื่อสารระหว่างกันต่างหากที่ทำให้คู่รักพึงพอใจ และมีความสุขร่วมกัน เมื่อเรามองความจริงเหล่านี้ เราจะเห็นได้ชัดว่า ความเชื่อผิดๆที่ถูกส่งต่อกันมานานไม่ได้มีหลักฐานมาจากข้อมูลทางการแพทย์ หรือวิทยาศาสตร์เลยแต่กลับเป็นเพียงค่านิยมทางสังคมการโฆษณา หรือภาพที่ถูกสร้างขึ้น เพื่อให้ผู้คนรู้สึกไม่มั่นใจแล้วหันไปพึ่งพาสิ่งที่อาจเป็นอันตราย สิ่งที่ดิฉันอยากย้ำกับคุณก็คือการเข้าใจร่างกายของตัวเอง ด้วยความรู้ที่ถูกต้องคือเกราะป้องกันที่ดีที่สุดต่อความกังวล และการตัดสินใจที่ผิดพลาดอย่าให้ความเชื่อที่ไม่มีหลักฐานมาควบคุมความรู้สึกหรือกำหนดคุณค่าในตัวคุณเพราะสุดท้ายแล้วความสุขความมั่นใจ และความสัมพันธ์ที่ดี ไม่ได้ถูกตัดสินจากขนาดแต่จากการดูแลสุขภาพกาย และใจของคุณอย่างสมดุล ดังนั้นถ้าคุณเคยได้ยินคำพูดเหล่านี้เคยเชื่อ หรือเคยกังวลดิฉันอยากชวนให้ลองมองด้วยมุมมองใหม่วันนี้คุณได้รู้แล้วว่า ความจริงไม่ได้เป็นอย่างที่สังคมพยายามบอกเสมอไป และคุณมีสิทธิ์ที่จะปลดปล่อยตัวเองจากความกดดันเหล่านั้น เมื่อเราพูดถึงขนาดอวัยวะเพศชายปกติ สิ่งที่สำคัญที่สุด ไม่ใช่การเดา ไม่ใช่การเชื่อสิ่งที่คนรอบตัวพูด แต่คือการอ้างอิงจากข้อมูลทางการแพทย์ที่มีการศึกษาอย่างจริงจัง มีการวัด มีการเก็บสถิติ และใช้วิธีการที่เป็นมาตรฐาน ซึ่งผลวิจัยเหล่านี้ทำให้เราเข้าใจได้ว่าปกติจริง ๆ แล้วหมายถึงอะไร ดิฉันขอแบ่งปัน 6 ประเด็นหลัก ที่จะช่วยให้คุณเข้าใจภาพรวมได้ชัดเจนขึ้นค่ะ 1. ค่ามาตรฐานจากงานวิจัยทางการแพทย์ จากการศึกษาในระดับสากลที่ตีพิมพ์ในวารสารทางการแพทย์ขนาดอวัยวะเพศชาย ในสภาพอ่อนตัวโดยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 9 เซนติเมตร ส่วนในสภาพแข็งตัวเต็มที่จะอยู่ที่ประมาณ 13-14 เซนติเมตร โดยมีช่วงที่กว้างกว่านี้ ที่ยังถือว่าเป็นปกติ ความแตกต่างนี้สะท้อนว่าธรรมชาติไม่ได้สร้างให้ทุกคนเหมือนกันแต่ทุกขนาดล้วนอยู่ในเกณฑ์สุขภาพที่ดี 2. วิธีการวัดที่ถูกต้อง หลายคนวัดแล้วเกิดความกังวล เพราะไม่ได้วัดอย่างถูกวิธีการวัดที่ถูกต้องคือวัดจากโคนอวัยวะเพศด้านบนจนถึงปลายสุดโดยใช้ไม้บรรทัดกดชิดกับกระดูกหัวหน่าวไม่ใช่วัดจากด้านข้างหรือปลายโคนที่ไม่ชิดกับร่างกาย ส่วนการวัดเส้นรอบวง หรือความหนาควรวัดตรงส่วนที่กว้างที่สุดทั้งหมดนี้ ต้องทำในสภาพที่ผ่อนคลายหรือแข็งตัวเต็มที่ตามที่ต้องการเปรียบเทียบ 3. ขนาดไม่ได้บ่งบอกถึงสุขภาพทางเพศ มีงานวิจัยมากมายที่ยืนยันว่าขนาดไม่ได้เกี่ยวข้องกับความสามารถในการสร้างความพึงพอใจทางเพศอย่างที่หลายคนคิดความแข็งแรงของร่างกายการสื่อสารกับคู่รักความผ่อนคลายและสุขภาพจิตต่างหากที่เป็นตัวแปรหลักตัวอย่างเช่นมีคู่รักจำนวนมากที่พึงพอใจกับชีวิตคู่โดยไม่เคยคิดถึงเรื่องขนาดเลยเพราะพวกเขาโฟกัสที่การใส่ใจและความสุขที่สร้างร่วมกัน 4. ความเชื่อผิดๆทำให้เกิดการเปรียบเทียบที่ไม่เป็นธรรม หลายคนกังวลเพราะเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับสิ่งที่เห็นจากสื่อลามกซึ่งในความเป็นจริงผู้ชายที่ถูกคัดเลือกมาในสื่อเหล่านั้นมักจะเป็นกลุ่มที่มีขนาดใหญ่กว่าค่าเฉลี่ยอยู่แล้วจึงไม่สะท้อนความจริงของคนส่วนใหญ่การเปรียบเทียบแบบนี้เหมือนกับการคิดว่าทุกคนต้องสูงเท่านางแบบในโฆษณาทั้งที่ความจริงไม่ได้เป็นแบบนั้นเลย 5. ขนาดกับคุณภาพชีวิตและความมั่นใจ แน่นอนว่าความรู้สึกมั่นใจในตัวเองมีความสำคัญมากแต่ความมั่นใจไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวเลขบนไม้บรรทัดเสมอไปการดูแลสุขภาพกายการออกกำลังกายการนอนหลับที่เพียงพอและการดูแลสุขภาพจิตล้วนมีผลต่อภาพลักษณ์และความมั่นใจของคุณมากกว่ายกตัวอย่างง่ายๆผู้ชายที่มีสุขภาพแข็งแรงและมั่นใจมักจะได้รับการมองว่ามีเสน่ห์มากกว่าคนที่มัวแต่กังวลกับขนาดของตัวเอง 6. เมื่อไหร่ที่ควรปรึกษาแพทย์ แม้โดยทั่วไปแล้วขนาดอวัยวะเพศชายของผู้ชายส่วนใหญ่อยู่ในเกณฑ์ปกติแต่ก็มีกรณีที่อาจต้องปรึกษาแพทย์เช่นหากมีความผิดปกติในการพัฒนาแต่กำเนิดอวัยวะเพศมีขนาดเล็กผิดสัดส่วนจนส่งผลต่อการปัสสาวะหรือการทำงานทางเพศจริงๆในกรณีเหล่านี้แพทย์จะสามารถให้คำแนะนำและแนวทางการรักษาที่เหมาะสมได้อย่างปลอดภัยไม่ใช่การพึ่งโฆษณาหรือยาที่ไม่มีหลักฐาน เมื่อเรามองทั้ง 6 ประเด็นนี้ ร่วมกันจะเห็นได้ว่าสิ่งสำคัญ ไม่ใช่การหมกมุ่นกับตัวเลข แต่คือการเข้าใจข้อเท็จจริง การรู้วิธีวัดที่ถูกต้องการตระหนักว่าขนาดไม่ใช่ตัวกำหนดคุณค่า หรือความสุข และการรู้จักขอความช่วยเหลือจากแพทย์เมื่อมีความจำเป็นจริง ๆ ดิฉันอยากเน้นว่าขนาดอวัยวะเพศไม่ใช่บทพิสูจน์ความเป็นชาย แต่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของร่างกายที่ทำหน้าที่ตามธรรมชาติสิ่งที่สะท้อนความเป็นชายอย่างแท้จริง คือความรับผิดชอบความใส่ใจ และความสามารถในการสร้างความสุขและความมั่นคงให้กับตัวเอง และคนที่คุณรัก ดังนั้นแทนที่จะกังวลกับสิ่งที่คุณเปลี่ยนไม่ได้ลองหันมาโฟกัส กับสิ่งที่คุณควบคุมได้เช่นการดูแลสุขภาพให้แข็งแรงการสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคง และการยอมรับร่างกายของตัวเองด้วยความภาคภูมิใจคุณจะพบว่าความมั่นใจที่แท้จริงไม่ได้มาจากขนาดแต่มาจากการใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ในแบบที่คุณเป็น คุณเคยสังเกตไหมคะว่าเวลาพูดถึงเรื่องสุขภาพที่ละเอียดอ่อนอย่างขนาดอวัยวะเพศชาย ผู้ชายเกือบทุกคนมักมีคำถามในใจเหมือนกันแต่แทบไม่มีใครกล้าพูดออกมาเลยแล้วคุณละ่ะเคยมีคำถามนี้อยู่ในใจไหม ถ้าคำตอบคือใช่ดิฉันอยากบอกคุณว่า คุณไม่ใช่คนเดียวค่ะผู้ชายหลายล้านคนทั่วโลกเคยคิดเคยสงสัย และเคยกังวลเรื่องเดียวกันนี้ แต่ความเงียบและความอายทำให้ทุกคนเลือกที่จะเก็บไว้ในใจแทนที่จะหาคำตอบที่แท้จริง ลองถามตัวเองดูสิคะ เวลาคุณดูข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต หรือจากสื่อลามกคุณเคยรู้สึกเปรียบเทียบตัวเองไหม คุณเคยคิดว่าของเราเล็กเกินไปหรือเปล่า หรือคู่รักของเราจะพอใจไหมบ้างหรือไม่ความคิดเหล่านี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริง และไม่ใช่เรื่องผิดเลยที่คุณจะรู้สึกแบบนั้น แต่สิ่งสำคัญคือวันนี้คุณได้เลือกที่จะฟังเลือกที่จะเรียนรู้ และเลือกที่จะเปิดใจเพื่อทำความเข้าใจว่าความจริงคืออะไรไม่ใช่เพียงแค่เชื่อสิ่งที่คนอื่นพูดดิฉันอยากให้คุณลองคิดตามว่าถ้าเรายอมให้ความเชื่อผิดๆมาควบคุมชีวิต เราจะสูญเสียพลังงานความมั่นใจ และบางครั้งอาจสูญเสียความสุขในความสัมพันธ์ โดยไม่จำเป็นเลย แล้วคุณล่ะ คุณอยากใช้ชีวิตด้วยความกังวลที่ไม่มีวันสิ้นสุด หรืออยากก้าวไปสู่การยอมรับตัวเองและใช้ชีวิตอย่างมั่นใจ ถ้าคุณกำลังฟังอยู่ตอนนี้ดิฉันอยากชวนคุณมีส่วนร่วมกับบทสนทนานี้ลองแบ่งปันความคิดเห็นของคุณในช่องคอมเมนต์นะคะคุณเคยมีประสบการณ์กังวลเรื่องขนาดบ้างหรือไม่ หรือคุณคิดว่าความสุขในความสัมพันธ์ขึ้นอยู่กับอะไรมากกว่ากันระหว่างขนาด หรือความเข้าใจซึ่งกันและกัน การแลกเปลี่ยนความคิดเห็นจะไม่เพียงช่วยให้คุณรู้ว่า คุณไม่ได้อยู่คนเดียว แต่ยังอาจเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นที่กำลังเผชิญความกังวลแบบเดียวกับคุณได้รู้ว่ามีคนอีกมากมายที่เข้าใจ และรู้สึกเหมือนกัน ดิฉันอยากชวนคุณนึกถึงคำถามเล็กๆอีกอย่าง เวลาคุณอยู่กับคู่รักของคุณสิ่งที่ทำให้เธอมีความสุขจริงๆ คืออะไร เป็นเพียงแค่ตัวเลขบนไม้บรรทัด หรือเป็นการดูแลความเอาใจใส่ และความจริงใจที่คุณมอบให้คำตอบนี้คุณเท่านั้นที่รู้ดีที่สุด และเมื่อคุณตอบออกมาจากใจคุณอาจจะพบว่าขนาดไม่ได้สำคัญเท่ากับสิ่งที่คุณคิดมาตลอดก็ได้ และนี่คือเหตุผลที่เราไม่ควรปล่อยให้ความอายมาปิดกั้นการพูดคุยเรื่องสุขภาพ เพราะทุกคำถามล้วนมีคำตอบ และทุกความกังวลก็สามารถคลี่คลายได้ถ้าเราเปิดใจพูดถึงมัน ดังนั้นดิฉันอยากเชิญชวนคุณอยู่กับเราจนจบตอนนี้ เพราะในช่วงถัดไปเราจะสรุปให้ฟังอย่างชัดเจนว่า สิ่งที่คุณควรรู้จริง ๆ เกี่ยวกับขนาดอวัยวะเพศคืออะไร และคุณจะใช้ความรู้นี้เพื่อสร้างความมั่นใจ และความสุขในชีวิตได้อย่างไร และถ้าคุณอยากเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนเล็กๆ แห่งนี้ ที่เรามาเรียนรู้เรื่องสุขภาพกันอย่างเปิดใจอย่าลืมกดติดตามกดไลค์และแชร์ต่อให้กับเพื่อนหรือคนที่คุณรักนะคะบางทีสิ่งเล็กๆ ที่คุณแชร์อาจเป็นคำตอบที่ใครสักคนรอคอยอยู่ก็ได้ เมื่อเราพูดถึงขนาดอวัยวะเพศชายคำถามที่ดูเหมือนง่ายๆ แต่จริง ๆ แล้ว เต็มไปด้วยความรู้สึกความกังวล และบางครั้งก็มีความเจ็บปวดซ่อนอยู่หลายคนอาจจะเริ่มฟังคลิปนี้ด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความสงสัย และความกลัวว่าจะเจอคำตอบที่ทำให้รู้สึกไม่ดี แต่ถ้าคุณได้เดินทางมากับดิฉันจนถึงตอนนี้ดิฉันอยากให้คุณรู้ว่าคุณได้ก้าวข้ามความเชื่อผิดๆหลายอย่างมาแล้ว ลองย้อนกลับไปคิดดูสิคะ ในช่วงแรกเราได้เริ่มต้นด้วยการยอมรับว่าคำถามนี้ ไม่ใช่เรื่องน่าอายแต่เป็นเรื่องธรรมชาติ และเป็นสิ่งที่ผู้ชายจำนวนมากทั่วโลกต่างสงสัยเหมือนกัน เราได้พูดถึงว่าขนาดที่ปกติจริง ๆ แล้วอยู่ในช่วงที่กว้างกว่าที่หลายคนคิดไม่ได้มีตัวเลขเดียว ที่จะตัดสินว่าใครเล็กหรือใหญ่เกินไป และที่สำคัญที่สุดขนาดไม่ได้เป็นตัววัดคุณค่าของความเป็นชาย ต่อมา เราได้เจาะลึกถึงความเข้าใจผิดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการเชื่อว่าการดูหนังโป๊สะท้อนความจริง หรือการคิดว่าขนาดคือปัจจัยหลักที่ทำให้คู่รักมีความสุขทั้งหมดนี้ถูกพิสูจน์แล้วว่าไม่เป็นความจริงความสุขในความสัมพันธ์ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวเลขแต่ขึ้นอยู่กับการสื่อสารความเข้าใจ และการดูแล ซึ่งกันและกันมากกว่า เราได้แบ่งปันข้อเท็จจริงเชิงวิทยาศาสตร์วิธีการวัดที่ถูกต้องรวมถึงการเปรียบเทียบกับงานวิจัยระดับสากล เพื่อให้คุณมั่นใจว่าความรู้ที่คุณได้รับไม่ใช่เพียงความคิดเห็นส่วนตัวแต่เป็นสิ่งที่ผ่านการศึกษามาอย่างจริงจัง และสามารถเชื่อถือได้ ดิฉันอยากเน้นอีกครั้งว่า ไม่ว่าคุณจะมีขนาดเท่าไรสิ่งสำคัญที่สุดคือ สุขภาพโดยรวม ของคุณอวัยวะเพศชาย ไม่ได้เป็นแค่ตัวเลขที่วัดได้จากไม้บรรทัด แต่มันเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายที่สะท้อนการไหลเวียนของเลือดสุขภาพหัวใจ และสุขภาพจิตใจของคุณด้วยถ้าคุณดูแลสุขภาพกาย และใจของตัวเองดีขนาด ก็จะไม่ใช่ปัญหาที่มาทำลายความมั่นใจอีกต่อไป สิ่งที่เราได้เรียนรู้ร่วมกันจนถึงตอนนี้คือ ความเชื่อผิดๆสามารถทำให้เราสูญเสียความมั่นใจ ขนาดที่ปกติจริงๆ มีความหลากหลายมากกว่าที่คิด ความสุขในความสัมพันธ์ไม่ได้ขึ้นอยู่กับขนาดแต่ขึ้นอยู่กับคุณภาพของความสัมพันธ์ สุขภาพที่ดีและความมั่นใจคือกุญแจสำคัญที่แท้จริง ดังนั้น key message ที่ดิฉันอยากฝากคุณไว้ก็คือ อย่าวัดคุณค่าของตัวเองด้วยไม้บรรทัด แต่จงวัดด้วยหัวใจ และการกระทำที่คุณมอบให้กับคนที่คุณรัก ดิฉันอยากให้คุณนำบทเรียนในวันนี้ไปใช้ในชีวิตจริงทุกครั้งที่คุณรู้สึกไม่มั่นใจลองถามตัวเองใหม่ว่า สิ่งที่ทำให้คู่รักของฉันรักฉันจริง ๆ คืออะไรคำตอบนั้นจะช่วยปลดปล่อยคุณจากกรอบความคิดที่เคยกดดันตัวเองมาตลอด และคุณจะสามารถใช้ชีวิตด้วยความภาคภูมิใจ และความมั่นใจในแบบที่คุณเป็น และอย่าลืมนะคะว่าสุขภาพที่ดีเริ่มต้นจากการดูแลตัวเองทั้งร่างกาย และจิตใจขนาดไม่ใช่สิ่งที่จะกำหนดความสุขของคุณ แต่การใช้ชีวิตอย่างสมดุลมีความสุขกับสิ่งเล็กๆ และยอมรับในความเป็นตัวเองต่างหากที่เป็นคำตอบที่แท้จริง ถึงตรงนี้ดิฉันดร.ปวีณา สุทธิเกียรติอยากบอกคุณจากใจเลยค่ะว่าการที่คุณเลือกที่จะฟังเลือกที่จะเรียนรู้ และเลือกที่จะเปิดใจในเรื่องที่หลายคนอาจไม่กล้าพูดออกมามันแสดงถึงความกล้าหาญและความใส่ใจในตัวเองอย่างมากดิฉันเชื่อว่าการเริ่มต้นด้วยความจริง และความเข้าใจคือจุดเริ่มต้นของสุขภาพที่ดีทั้งร่างกายและจิตใจ ก่อนที่เราจะจากกันดิฉันอยากฝากคุณไว้ด้วยความคิดง่ายๆ แต่ทรงพลังว่า คุณค่าในความเป็นตัวคุณไม่เคยถูกกำหนดด้วยขนาด แต่ถูกกำหนดด้วยวิธีที่คุณรักดูแล และเคารพตัวเองรวมถึงวิธีที่คุณปฏิบัติต่อคนที่คุณรัก ถ้าคุณรู้สึกไม่มั่นใจในบางครั้งดิฉันอยากให้คุณกลับมาฟังคลิปนี้อีกครั้ง หรือแม้แต่แบ่งปันให้คนอื่นที่อาจกำลังมีคำถามเดียวกันอยู่เพราะการเรียนรู้ และการพูดคุยคือกุญแจที่จะปลดล็อกความกังวลและเปลี่ยนมันให้กลายเป็นพลังบวกในชีวิต และอย่าลืมนะคะว่าสุขภาพไม่ได้หมายถึงการไม่มีโรคเพียงอย่างเดียว แต่คือการมีความสมดุลในทุกด้านไม่ว่าจะเป็นร่างกายจิตใจความสัมพันธ์ และความมั่นใจในตัวเอง ดังนั้นขอให้คุณดูแลตัวเองในทุกมิติออกกำลังกายสม่ำเสมอรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นอนพักผ่อนให้เพียงพอ และที่สำคัญที่สุดคือ ให้คุณยอมรับและรักในสิ่งที่คุณเป็น ดิฉันอยากชวนคุณอีกอย่างค่ะถ้าคุณชอบเนื้อหานี้ หรือคิดว่ามีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆเกี่ยวกับสุขภาพที่ดิฉันตั้งใจนำมาฝากในทุกสัปดาห์ และถ้าคุณมีคำถามเพิ่มเติม หรือหัวข้อที่อยากให้ดิฉันพูดถึงลองเขียนคอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปนะคะ เพราะคำถามของคุณอาจเป็นประโยชน์กับใครอีกหลายคนที่กำลังหาคำตอบอยู่ ท้ายที่สุดนี้ดิฉันอยากอวยพรให้คุณทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงทั้งกาย และใจมีความสุขกับสิ่งเล็กๆในชีวิต และใช้ชีวิตอย่างมั่นใจ โดยไม่ต้องเปรียบเทียบกับใครเลย ขอบคุณที่อยู่กับดิฉันจนจบ และขอให้คุณมีวันที่ดีเต็มไปด้วยพลังบวก และรอยยิ้มจากหัวใจค่ะ